สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องพรีไบโอติกกันนะครับ แต่ก่อนที่เราจะมีความรู้เกี่ยวกับพรีไบโอติกเรามาทำความรู้จัก โปรไบโอติกและพรีไบโอติกกันก่อนนะครับผม ร่างกายนะครับประกอบด้วยการทำงานหลายระบบนะครับ จากรูปที่เห็นนะครับ มนุษย์คนเราทุกๆคนนะครับ มักให้ความสำคัญระบบหายใจ ระบบสมองนะครับ ทั้งที่ระบบทางเดินอาหารก็เป็นระบบที่สำคัญมากนะครับผม เพราะจะทำหน้าที่ให้อาหารผ่านเข้าสู่ร่างกายนะครับ และมีอาหารอยู่ประเภทหนึ่งนะครับ ที่เกี่ยวข้องกันโดยตรงของระบบทางเดินอาหาร และช่วยให้ระบบทางเดินอาหารนะครับทำงานได้เป็นปกติ นั่นก็คือเส้นใยอาหารนะครับ หรือไฟเบอร์ เพราะไฟเบอร์เนี่ยนะครับมีประโยชน์ในการช่วยเสริมสุขภาพนะครับ ของระบบทางเดินอาหาร ให้การทำงานได้เป็นปกตินะครับ กระตุ้นการทำงานการเคลื่อนไหวของลำไส้นะครับ เร่งการขับถ่ายของเสียออกจากร่างกาย และใยอาหารบางชนิดก็ยังช่วยควบคุมระดับน้ำตาลและคอเลสเตอรอลอีกด้วยนะครับ ระบบร่างกายนะครับ หมายถึงระบบที่เป็นหลอดนะครับ เปิดยาวต่อเนื่องนะครับ ตั้งแต่ปากผ่านคอหอยสู่กระเพาะลำไส้เล็กลำไส้ใหญ่และสิ้นสุดที่ทวารนะครับ จากตามรูปเลยนะครับ บริเวณที่เกิดการย่อยอาหารมากที่สุดก็จะเป็นบริเวณที่ลำไส้เล็กนะครับ เนื่องจากบริเวณนี้จะมีเอนไซม์มากมายหลายชนิดนะครับ เข้ามาเกี่ยวข้อง การย่อยอาหารจะสิ้นสุดลงนะครับ เมื่ออาหารถูกเปลี่ยนเป็นสารอาหารนะครับ ที่พร้อมจะถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายและกระแสเลือดนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ก็ยังมีอาหารบางส่วนนะครับ ที่ไม่ถูกย่อยนะครับ ด้วยระบบเอนไซม์ในลำไส้เล็กนะครับ สารกลุ่มนี้เรียกว่าใยอาหารนะครับ จะคอยเคลื่อนจากลำไส้เล็กเข้าสู่ลำไส้ใหญ่นะครับ ซึ่งเป็นที่อาศัยของแบคทีเรียหลายชนิด ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายจำนวนมหาศาลเลยนะครับ ซึ่งรู้จักกันในชื่อว่าโปรไบโอติกนะครับ แบคทีเรียในลำไส้ใหญ่เนี่ยมีจำนวนมากมายนะครับ มากกว่าจำนวนเซลล์ของร่างกายมนุษย์เนี่ยถึง 10 เท่านะครับ และใช้ใยอาหารนะครับ บางกลุ่มที่มันย่อย ซึ่งเรียกว่าพรีไบโอติกนะครับ เป็นใยอาหารและทำหน้าที่ย่อยใยอาหารที่เป็นกรดไขมันเล็กๆนะครับ ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายนะครับ กล่าวโดยสรุปเลยนะครับพรีไบโอติกนะครับ ก็เป็นอาหารของโปรไบโอติกนั่นเองพรีไบโอติกคืออะไรพรีไบโอติกนะครับ ก็คือใยอาหารนะครับ แบ่งออกเป็น 2 ชนิดคือ 1. ใยอาหารชนิดที่ไม่ละลายน้ำนะครับ insoluble fiber และ 2 นะครับ คือใยอาหารชนิดละลายน้ำนะครับ soluble fiber พรีไบโอติกนะครับ คือส่วนประกอบของอาหารที่ไม่ถูกย่อยโดยเอนไซม์ในระบบทางเดินของมนุษย์ ทางเดินอาหารของมนุษย์นะครับ และสัตว์ ใยอาหารกลุ่มนี้จึงผ่านระบบทางเดินอาหารไปสู่ลำไส้ใหญ่ในสภาพที่สมบูรณ์นะครับ และกลายเป็นอาหารของจุลินทรีย์กลุ่มที่เรียกว่าเป็นโปรไบโอติก ทำให้เกิดสารอาหารชนิดที่เป็นประโยชน์ ซึ่งร่างกายนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้เช่นกรดไขมันห่วงโซ่สั้นนะครับ กระบวนการย่อยของโปรไบโอติกนี้ทำให้ ค่าความเป็นกรดเป็นด่างภายในลำไส้ลดลงนะครับ จึงช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตนะครับของจุลินทรีย์ที่ก่อปัญหาในตัวนะครับ อาหารที่มีคุณสมบัติเป็นพรีไบโอติกนะครับได้แก่ธัญพืชนะครับ ผักผลไม้ชนิดต่างๆนะครับ ใยอาหารชนิดที่ไม่ละลายน้ำนะครับ สรุปง่ายๆก็คือ ดูดซับน้ำได้มากทำการพองตัวช่วยเพิ่มมวลอุจจาระ กระตุ้นการบิดตัวของลำไส้นะครับ ช่วยทำความสะอาดลำไส้นะครับ ลดความเสี่ยงของการเป็นริดสีดวงทวารนะครับ ลดความเสี่ยงของมะเร็งลำไส้นะครับ ส่วนใยอาหารชนิดที่ละลายน้ำนะครับ จะมีคุณสมบัติคือเมื่อละลายน้ำมีลักษณะคล้ายเจลนะครับ ลดการดูดซึมน้ำตาลกลูโคสนะครับ ลดการดูดซึมคอเลสเตอรอลนะครับ ลดการดูดกลับของน้ำดีนะครับ มีคุณสมบัติเป็นพรีไบโอติกนะครับผม ดังนั้นนะครับใยอาหารทั้งสองชนิดนะครับ จึงจำเป็นที่ร่างกายควรจะได้รับทุกๆวันนะครับ ในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันนะครับ ร่างกายควรได้รับใยอาหารประมาณวันละ 20-35 กรัมนะครับ ขึ้นอยู่กับพลังงานโดยรวมที่ได้รับนะครับ โดยเลือกจากแหล่งอาหารหลาย ๆ แหล่ง เช่น ผักผลไม้ถั่วเมล็ดเปียกและธัญพืชนะครับผมคุณประโยชน์ของเส้นใยอาหารต่อสุขภาพนะครับ เรื่องนี้สำคัญมากนะครับ เมื่อเรากินอาหารที่มีใยอาหารเข้าไปในร่างกายนะครับ มันจะช่วยร่างกายเราได้เยอะนะครับหนึ่งเลยนะครับ เส้นใยอาหารกับโรคหัวใจโรคหลอดเลือดนะครับ การบริโภคอาหารที่มีเส้นใยอาหารสูงนะครับ จะช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรคหัวใจและหลอดเลือดได้นะครับ ซึ่งเป็นนกลไกที่ส่งผลให้คอเลสเตอรอลนะครับ เข้าสู่กระแสเลือดลดน้อยลงนะครับ2นะครับ เส้นใยอาหารกับโรคเบาหวานนะครับ เส้นใยอาหารประเภทนี้ ประเภทที่ละลายน้ำได้จะมีประสิทธิภาพดีในการช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับ จึงมีผลนะครับที่จะช่วยลดระดับน้ำตาลนะครับ และลดภาวะแทรกซ้อนของระดับคอเลสเตอรอลอีกด้วยนะครับ3นะครับ เส้นใยอาหารนะครับ กับการทำงานของลำไส้และลดความเสี่ยงของโรคถุงโป่งพองในลำไส้นะครับสำหรับผู้ที่มีปัญหาท้องผูกนะครับ หากเกิดขึ้นเป็นประจำจะก่อให้เกิดโรคถุงโป่งพองในลำไส้นะครับ และทำให้เกิดการอักเสบของลำไส้นะครับ การบริโภคอาหารที่มีเส้นใยอาหารสูงนะครับ นอกจากจะช่วยแก้ปัญหาท้องผูกแล้วนะครับ ยังช่วยบรรเทาอาการของผู้ที่เป็นโรคถุงโป่งพองในลำไส้นะครับ เนื่องจากการกระตุ้นของการขับถ่ายของเสียและสารพิษออกจากร่างกายนั่นเองนะครับผมวันนี้ผมขอแนะนำนะครับ Nutrilite Fiber Powder นะครับ Nutrilite Fiber Powder นะครับที่มีส่วนประกอบของเส้นใยอาหารชนิดที่ละลายน้ำได้ 3 ชนิดนะครับ 1 คือ Resistance Maltodextrin นะครับ จะถูกย่อยบริเวณปลายลำไส้นะครับทำให้เกิดกรดไขมันสั้นนะครับทำให้ค่าความเป็นกรดเป็นด่างลดลงนะครับ และช่วยยับยั้งการดูดซึมของไตรกลีเซอไรด์ในเลือดนะครับ 2 อินูลินนะครับจะถูกย่อยโดยแบคทีเรียในลำไส้ใหญ่นะครับทำให้แลคโตบาซิลลัสนะครับและฟิโบแบคทีเรียนะครับเจริญเติบโต ช่วยลดแบคทีเรียที่ก่อโรคได้นะครับ 3 นะครับ กัวกัมนะครับ ช่วยลดปริมาณน้ำตาลนะครับ และไขมันในเลือดนะครับ LDL คอเลสเตอรอล ลดความเสี่ยงต่อโรคหัวใจและหลอดเลือดนะครับ ช่วยเพิ่มความชื้นในอุจจาระนะครับ ให้มีการขับถ่ายที่คล่องขึ้นนะครับ ผลิตภัณฑ์ Nutrilite Fiber นะครับ Powder เป็นสูตรเฉพาะของทาง Nutrilite นะครับ ผลิตภัณฑ์นี้นะครับ ให้ใยอาหารที่ช่วยเพิ่มกากในระบบทางเดินอาหารนะครับ ช่วยกระตุ้นการขับถ่าย ใน 1 ซองจะมีใยอาหารทั้งหมด 4 กรัมนะครับ ประกอบด้วยใยอาหารที่ละลายน้ำทั้ง 4 กรัมเลยนะครับ ส่วนประกอบสำคัญนะครับก็คือ Resistant Maltodextrin นะครับ 1,500 มิลลิกรัมนะครับ 33.3% นะครับ สารสกัด Chicory root นะครับ อินูลีน 1,500 มิลลิกรัมนะครับ 33.3% นะครับ กัวกัมนะครับ 1,500 มิลลิกรัมนะครับ 33.3% นะครับ ผลิตภัณฑ์ชนิดนี้นะครับ ไม่เจอสีสังเคราะห์ ไม่มีสารวัตถุแต่งกลิ่นแต่งรสนะครับ และไม่มีวัตถุ กันเสียนะครับผม